โอเคนะครับ ก็วันนี้ครับผมก็จะมา เล่น เกมกันนะครับ อันนี้เกม Roblox ครับ Roblox วันนี้ผมไม่ได้มาทำเกี่ยวกับ Rubik นะครับ วันนี้ผมจะมา เล่น Roblox ครับตามที่เพื่อนผมขอมาครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาเล่น map นี้กันครับ นี่ map นี้นะครับ map อะไรไม่รู้ แต่แต่ผมชอบมาก นี่หน้า map เป็นอย่างนี้ครับ กดเข้าแล้ว ดึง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  ต้องเพิ่มเสียงอีกสักนิดนึง นี่นะครับ ก็ นี่แหละ นี่ลักษณะประมาณนี้นะ นี่แต่งตัวอะไรเนี่ยอ๋อ อันนี้พี่ผมแต่งเองครับ ก็แหละเช่นเดิมผมก็ต้องทำเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ครับ เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ เออเพราะว่าผมก็ต้องเราเท่ๆหน่อยครับผม เท่ต้องเปลี่ยนเสื้อใหม่เลยครับ เอาเป็นเสื้อนี้แล้วกันครับผมเป็นตำรวจนายกรัฐมนตรี นี่ เป็นไงครับ นี่ผมจะจะ มาครับให้ เนี่ยผมจะเอารถคันนี้ครับ เดี๋ยวผมเลือกก่อนครับรถคันนี้ อุ้ยใครมันอยู่ใกล้เนี่ยเดี๋ยวเขาผลักขึ้นรถเลย ไปก่อนนะหนีกัน ใครละคนก็ได้คันนึง ตัวนี้แหละไวดี นี่ นี่นะครับ ก็ นี่อยู่ตรงนี้แหละปลอดภัย ตรงนี้แหละปลอดภัย เมื่อกี้มันจะมีคนทำอะไรไม่รู้ นี่ผมจะมาโปรโมทช่องกันโปรโมทช่องโดยการใช้รถคันไหนดีคันที่มันมีพ่วง ผมเป็นนักโปรโมทช่องระดับระดับโลกครับ ไม่ใช่ผมเป็น คนที่อยากทำอะไรก็ทำได้ นี่นะครับ เราก็จะเขียนไปเลย <coughs> ลองเขียนว่า KAN Rubik นะครับ KAN Rubik ไอ เค ช่างมันเถอะตัวนั้นอะ เราสีนี่ก็สีแดงสีแดง สีเขียวแหละเพราะว่าหน้าปกคลิปไม่ใช่หน้าปกคลิปหน้าโปรไฟล์เป็นสีเขียวก็ต้องสีเขียวเลยครับ เริ่มกันเลย ขับไม่ได้ นี่ผมก็จะมาทำก็จะขับรถเล่นนะครับ ไปโปรโมทช่องครับโฆษณาครับ ดูนะโอ้ยชน ผมชน ดูดิ โอ้โอ้คันใหญ่ๆเนี่ยก็ซิ่งแหละก็แดงนะเนี่ยแรงมากเลยคันนี้อยู่นี่ อันนี้ผม อุ๊ยทางลับทางลับมีทางลับด้วย เอาอีกแล้ว อ้าวมาอยู่ในนี้ได้ไง ออกไปมันจะออกจากที่นี่ วันนี้อันนี้ที่ป้ายโฆษณาค่ะป้ายใหญ่ ทิ้งไว้นี่แหละ เดี๋ยวก็มีคนมาเก็บเก็บไม่ได้หรอก นี่ครับไปขึ้นรถไฟกันดีกว่าเราจะไป เราจะไป สถานีรถไฟบ้านโป่งเราจะไปกันไปเลยไปกันไปกันไปกัน มาชินรักครับ เห็นไหมมันไปได้เงี้ยมันก็ไม่มีอะไรนี่ เนี่ยมันเนี่ยมันไม่ได้ไปจริงนะเนี่ยออกว่าเนี่ย เป็นไปได้ไง ไม่น่าใช่อย่างนี้เนาะ และนี่คืออะไรอะมาเป็นงี้อะ ตรงนี้ผมไม่เคยมาเลย อ๋อ สนามเด็กเล่นมั้งไม่รู้ว่าจะจำไม่ผิด ไม่รู้นี่มันนี่ตรงนี้คือ โรงเรียนครับโรงเรียนโรงเรียนของเราน่ะอยู่ นะ เข้าโรงเรียน นี่อะไรไม่รู้เนี่ยปิดไฟดีกว่ามันมันมัน มันแสบตาเกินไป ปิดไฟหมดเลยนะครับ <coughs> นี่ ทำยังไงเลยอ่ะอันนี้มันวาดได้ปะอ๋อนี่ไง ไม่ไม่ไม่ผมไม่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  เดี๋ยว เดี๋ยวออกไง อ๋อห้องนั่ง นี่โปรโมทช่องเหมือนเดิม โปรโมทช่องนะครับ นี่คือการโปรโมทช่องที่ดีที่สุดนะครับมันไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอก นี่เป็นการโปรโมทช่องครับ เขียนเพื่ออะไรว่าไม่มีอะไร โปรโมทช่องให้คนดูได้ดูนะครับ โอ้ยโอ้ย ปิดไฟไปแล้วจะปิดไฟทั้งนี้ทั้งหมดนี่เลย ตรงนี้มั้ง อ่าหมดแล้วไม่รู้หมดจริงเหรอ เราเป็นผู้ชายเราต้องเข้าน้ำผู้ชายทีนี้เป็นไงล่ะนี่เราฉีดนะ เสร็จแล้ว กลับ ไปห้องนี้ดีกว่าห้องนี้เหมือนจะไม่ได้ปิดไฟ ฮันแน่ ในห้องฉายหนังเด็กนักเรียน ปิดให้หมดเลยเออนี่ไง เราก็ทำการ ไปชั้นล่างเหมือนเดิมนะครับ นี่ตอนนี้มันผมก็นั่งนี่แล้วของผมก็เป็น ลักษณะลักษณะในลักษณะลักษณะนี้นะครับ ก็จิ้ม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  ไปกลับบ้านกลับบ้าน อ้าวเช้าแล้วเหรอ หรือว่าเช้าตั้งนานแล้ว เพิ่งจะเช้า แล้วอยู่โรงเรียนข้ามข้ามคืนเลยเหรอ โคตรโคตรเจ๋งอะ ต้องรีบกลับบ้านไปนอนก่อน เดี๋ยวผมก็ต้องทำการดำน้ำสักรอบนึงครับ แล้วก็ไปน้ำดูใต้น้ำกันครับ โอ้ยโอ้ยโอ้โหย เอ่อปีนขึ้นไม่ได้ ว่ายน้ำเก่งมากผมคือ นัก นักดำน้ำ นักนักดำน้ำที่ไม่รู้โหดเปล่า แต่รู้รู้ว่าโหดมาก โอ้แรงเกินถ้ามีชีวิตจริงอิงจะมาว่ายน้ำนี้อีกเหรอ เฮ้ย ไม่ธรรมดาช่วงนี้ธรรมดา ผมทำอะไรดีนี้นะผมก็จะมาเล่นเกม นี่อยู่ในห้องห้องเกมนะครับ ต้องมีโยกสักหน่อย มันเผื่ออะไรไม่รู้ ในไหนเล่นไปอะไร หลังประตูลับ มันก็เป็นแค่ที่จอย อะไรอ่ะมีอะไรขึ้นด้วยอ่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดาช่วงนี้โรบอกไปเปลี่ยนไป อ๋อนี่ไง อ้าว นี่ คือไม่ล่วงด้วยสุดยอด นี่นะไม่มีใครเลยอันนี้คือหมู่บ้าน KAN Rubik นะครับ หมู่บ้าน KAN Rubik ก็ เป็นหมู่บ้านอันดับหนึ่งที่ดังที่สุดในโลกครับ เฮ้ยเบอร์หนึ่งอีกแล้วจะเบอร์หลายเบอร์แล้วเนี่ยเราอ่ะผม นี่ผมจะสุ่มนะผมจะเอาบ้านหลังไหนครับ เอาไหนดีกดจดกดโดนจิ้มตรงดาว เอาไหนดี ช่วยเลือกหน่อย อ๋ออันนี้ เอ้ย กดจิ้มพิษ อ๋ออันนี้ ไม่เอาไม่เอา กดไหนอะกดไหนอะไม่รู้อะ นี่เหรอ ไม่รู้แล้วกดตรงไหนอะ ผมจะเปิดตานะครับเออแล้ว แต่บ้านที่ไม่ถูกใจผมด้วยนะ โอ้มืด มืดไม่มีไฟสักหน่อยแล้วเนี่ย ตามเดิมครับเราก็ไม่อยู่บ้านเหมือนเดิม ก็ต้องการปิดหน้าต่างก่อน โอ้สวยมาก แต่ก็น่ากลัวอยู่ เดี๋ยววันนี้ครับผมก็จะพอแค่นี้ก่อนครับคลิปหน้าผมจะมาต่ออีก คลิปหน้าคลิปไหนก็ได้นะ คลิปที่ผมว่างครับผมก็จะลงรูบิกไปด้วยนะครับ อาจจะมีอะไรจัดหนักจัดเต็มก็ได้นะครับ ที่ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าอยากดูอีกก็ กดไลค์กับช่องนี้ก่อนนะครับ เมื่อ เพื่อที่ผมจะ มีกำลังใจให้มี เป็นกำลังใจให้ผมด้วยที่ผมจะทำช่อง นี่ช่องผมทำไม่ไม่เป็นปีละไม่รู้กี่ปีละ ประมาณสามสองสามปีมั้ง จำไม่ผิด แต่ตั้งแต่วันเกิดผมเมื่อวันที่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่เดือนตั้งแต่ปี สองห้าเอ้ยสองห้า หกสี่แล้วตั้งแต่ปีที่ อยู่บ้านเรียนออนไลน์นะตอนนั้นตอนนั้นเล่น Roblox ได้บ่อยมากๆแต่ตอนนั้น เธอก็เคยเล่นเกมนะครับ ทีนั้นก็เคยเล่นแล้วเล่น Free Fire ไป แต่อันนี้ขอเล่นในคอมมั่ง เดี๋ยววันนี้เป็น touch screen นะครับ นี่โดยไม่ต้องใช้เมาส์ก็ใช้นิ้วได้นะครับ นี่สามารถใช้นิ้วได้ด้วยนะ นี่ กระโดดกระโดด นี่ครับก็ขอจบก่อนครับ ขอจบก่อนครับถ้าถ้าเพื่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามกันด้วยให้ช่องKAN Rubikนะครับ ตอนนี้ก็ขอจบก่อนนะครับบ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกัน